ค่ำนี้ที่สวนจันทร์อีกวันหนึ่ง แต่ละเช้าแต่ละค่ำ กิจกรรมต่ออายุให้กับตัวเองของนายตะวัน ก็คือการออกกำลังกายให้ได้งาน ช่วงนี้ คือการขนเศษหินเศษปูนซีเมนต์มากองรองเป็นฐานสำหรับจะสร้างกุฏิรับรอง หรือเรือนรองรับสำหรับพระภิกษุสามเณรหรือคนสำคัญของมูลนิธิสื่อตะวัน ที่จะมาเยี่ยมสวนจันทร์ในอนาคต ชีวิตตัวเองก็จะต้องบริหารจัดการตัวเองไป ถ้านายตะวันไม่ขยัน ป่านนี้คงตายไปแล้วครับ